เงินหมด iPhone ช่วยได้นะครับ เดี๋ยวเอาไปจำนำ iCloud กันดีกว่า ทุกคนก็สงสัยกันแล้วการจำนำ iCloud เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง จากเมื่อก่อนนะครับ เราจะจำนำโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยนะครับ เราต้องเอามือถือเนี่ยไว้ที่ร้านรับจำนำแล้วก็รับเงินที่เขาประเมินราคาจำนำมา แล้วก็ไปจ่ายดอก ถ้าเรามีตังต้นแล้วก็ไปปิดเอามือถือออกมาใช้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะ วิธีการจำนำ iCloud คือการปลด Apple ID ของเราที่เราใช้งานอยู่ปัจจุบันนะครับ เอาที่ไว้โหลดไว้เก็บข้อมูลอะไรต่างๆ หรือไว้ค้นหาโทรศัพท์มือถือเราเวลาหายนั่นเองนะครับปลดของเราออกแล้วใส่ของร้านค้าเข้ามาร้านที่เขารับจำนำนะครับ ใส่เข้ามาปุ๊บเขาก็จ่ายค่าใช้จ่ายในการล็อก iCloud เขาอาจจะประเมินมูลค่าเหมือนการเอาโทรศัพท์ไปจำนำนะครับ เสร็จแล้วเขาก็คืนโทรศัพท์มือถือเรามา แต่ในเครื่องเรายังเป็น iCloud ของร้านที่รับจำนำนะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปส่งดอกมีเงินต้นไปปิด เราก็เอามือถือเราไปที่ร้านเหมือนเดิมนะครับ ไปปลด iCloud ของร้านออกนะครับ แล้วก็ใส่ iCloud ของเรากลับมานะครับ การจำนำแบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือ 1 เราได้เครื่องกลับมาใช้แถมได้เงินมาหมุนด้วย แต่อาจจะเสียดอกราคาเท่าไหร่ อันนี้ก็คุยกันเองนะ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ส่วนข้อเสียเลยคือร้านเขาจะรู้จากตำแหน่งเราจาก iCloud ที่เขาใส่มา แล้วเวลาเราไม่จ่ายเงินเป็นยังไง ก็คือร้านก็สั่งล็อกทางไกลไม่ได้เลย สั่งล็อกไม่ให้เราใช้ iPhone เราเครื่องเราไม่สามารถใช้ได้เลยนะครับ ต้องกลับไปเอาเงินไปจ่ายเขาพร้อมดอกเบี้ยเขาถึงจะปลดให้นะครับ อย่างนี้นี่เองนะครับ คือการจำนำ iCloud นะครับ ใครมี iPhone ขัดสนก็ไปหาร้านที่รับจำนำ iCloud ไปได้เลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าขั้นตอนแต่ละร้านดอกก็คิดยังไง ให้เงินประเมินยังไง ผมไม่รู้นะ ไปลองคุยกันเองนะครับ